Rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharaini amin. Allahumma faqihna fid dini wa 'allimna ta'wil. Allah rabbi zidna ilman nafi'a. Alhamdulillah นะก็ข้อก่อนอื่นก็ข้อชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่อัลลอฮ์ได้ทรงวางชีวิตของผมและก็พี่น้องเรานะ บ้านลายบ้านวังลึกคนต่อแห่งนี้นะที่เราได้เรียนกันนะครับทุกวันเสาร์นะก็มาอับทุกวันอาทิตย์นะครับที่9ว่าเช้านะครับทุกสัปดาห์นี้คือเป็นการฝึก สิ่งที่เราจะได้เรียนต่อไปนะครับและต่อไปเราก็ได้เข้าสู่เดือนรอมฎอนถึงเดือนอันมีเกียรตินะครับไม่นานเลยในจะมาพวกเราในช่วงเวลานั้นเราก็พยายามข้อดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มุสลิมเราทุกคนได้บวชกันนะอย่าให้เรามีอุปสรรคอะไรนะครับที่จะมานะกระทบกันในเดือนรอมฎอนนี้นะขออัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้สมบูรณ์แบบร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าให้มีมาพบกับเรื่องสิ่งที่ว่านะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงเมตตาผู้ที่ว่าไม่ได้บวชมันจะมีอยู่มากนะครับช่วงเวลานั้นการลบไปกอดอหลังจากรอมฎอนนั่นแหละนะครับแต่ว่าในรอมฎอนนี่เป็นเดือนที่พิเศษมากที่สุดนะครับถ้าอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาคนคนหนึ่งถือว่ารอห์มัตยิ่งใหญ่เนี่ยมัตนะครับเราจะอยู่รอมฎอนพอแล้วอย่างเราจะได้สร้างอามัลอิบาดะห์เต็มที่นะครับได้รับเต็มที่เหมือนกันแล้วก็เราก็ไม่ต้องกลัวว่า เพื่อนเขาได้บวชทุกคนเราเสียดายเนาะมีเลือดประจำเดือนอยู่นะครับอัลลอฮ์ให้อยู่ที่การเนียดของเราเท่านั้นนะครับรอมฎอนจะเข้ามาวันแรกนี้เราดีใจเรามีความสุขเลยวันนี้นั่นเราถือว่าเราได้รับเต็มที่พอไปถึงกลางรอมฎอนเรามีเลือดประจำเดือนเสียไม่ได้บวชแต่อัลลอฮ์ก็ให้สมบูรณ์แบบเหมือนคนที่ว่าเขาจะนะครับ คนที่เขาบวชนั่นแหละพอเราอยากได้ไงตรงนั้นพออะไรอย่างในแต่ละคืนนั้น bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ซึ่งนบีนี่ได้บอกว่าเพื่อบาวาชรากาเบลิงกองอีย แท้จริงแล้วส่วนสวรรค์นั้นจะถูกห้อมล้อมนะในสวนสวรรค์นั้นคืนแรกรอมฎอนนะ Dan berhiasi dari setahun dan setahun เพราะว่าอะไรอย่างในสวรรค์นั้นจะถูกประดับประดาจาก1 ปีนะอีกไป1 ปีนะ นี่ให้สำหรับคนเนี่ยเขาบวชไง นะครับอัลลอฮ์จะให้เนี่ยมาต่อที่ชิ้นพิเศษทำไมอ่ะkerana masuknya bulan Ramadan เพราะว่าเดือนรอมฎอนเข้ามานะพี่น้องมุสลิมะ เขานะครับอัลลอฮ์ตะอาลานะครับเขาเรียกอะไรอัลลอฮ์ตะอาลานะเมตตาอย่างยิ่งรอมฎอนเข้ามาวันแรก นะพระองค์จะประดับประดาสวนสวรรค์อันสวยงามนี่คือความภูมิใจที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มีบ่าวผู้ที่ศรัทธาอะไรอย่างได้บวชในเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คนที่ตออาตพระองค์รักอย่างยิ่ง Pada awal malam bulan Ramadan ในคืนแรกของเดือนรอมฎอนเข้ามานะ bertiup angin di bawah aras เรารู้ไหมใต้อารัสนั้นมันจะมีลมพัดลงมานั้นโดยความนะครับ แล้วมีความสุข dan bergeraklah daun kayu dengan lemah นะครับซึ่งบรรดาใบไม้ที่น้ำชรากาในสวนสวรรค์นั้น ถูกลมที่พัดลงมาด้วยความอบอุ่นมีความสุขอย่างสวยงามนะครับอย่างสบายนี่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นวันแห่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเปิดความเมตตานะครับ <coughs> ความอบอุ่นให้กับบรรดาบ่าวนะครับ ซึ่งในคืนแรกของรอมฎอนเข้ามานั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงรับสั่งนะครับ ให้กับมาเลการิดวาน นะครับเพื่อให้ริดวาน สั่งให้มาเลการิดวานนะ bukalah pintu syurga ใช้เปิดประตูสวรรค์ ซึ่งรอมฎอนนั้นเป็นเดือนแห่งการที่อบอุ่นมากเปิดประตูสวรรค์นั้นเปิดกว้างให้กับพวกเรานะครับคนที่มีความสุขนะครับมีจิตใจที่อยากที่ให้มารอมฎอนถึงมาอย่างแรงเลย คนนี้นะรู้ไหมได้รับเขาเรียกว่าได้รับโบนัสผลบุญพิเศษล่วงหน้าเลยนั้นหาถึงเรานั้นตั้งแต่วันนี้นั้นมีจิตใจที่อยากที่ให้รอมฎอนถึงมาอย่างแรงเลยนั่นก็เรียกความสุขของคนหนึ่งอัลลอฮ์เปิดประตูสวรรค์ไว้เลยนั่นพี่น้องมุสลิมนะครับไว้ให้เราเลยนั่นไงความสุขถึงอัลลอฮ์ตะอาลาก็รับสั่งลาเวมาเลกซาบาเนียไปห้ามาเลกันมาเลกซาบาเนียผู้ดูแลกิจการของนรกทั้งหมดนะ ฟ้านรกนะ ผู้นี้โหดเหี้ยมมากวันที่นบีขึ้นไปรับลามาอาเวลานะ ในนบีนี่ไม่ยิ้มแม้แต่นิดเดียวนบีว่ามาเลกัตท่านอื่นนั้นยิ้มได้ทันทุกท่านทุกคนแต่มาถึงมาเลกัตมาเลกซาบาเนียนี่นะความโหดเหี้ยมนั้นไม่ยิ้มกับนบีเลยนะครับถึงนั้นแล้วอัลลอฮ์สั่งว่ามาเลกัตมาเลก tutuplah pintu neraka นะครับ an jahimu daripada umat Muhammad เจ้าจงปิดประตูนรกให้หมดหนอ เพราะว่ารอมฎอนกำลังเข้ามาคืนแรกแล้ว ข้าต้องการให้อุมัตนบีมุฮัมมัดได้ถือศีลอดอย่างสบายใจไงนะครับเฮยิบเรนบาลากุกะชัยฏอน ซึ่งมาเลกายิบรอเอนะอัลลอฮ์สั่งละใช้ผ้าโซนะ ลงมาจากสวนสวรรค์ผ้าโซลงมาถึงมาจำไรอ่ะล่ะ lontarkannya ke dalam laut ไปจับมัดบรรดาชัยฏอนม่านรายนะเอาไปทิ้งในกลางทะเล หาถึงเราลองแล่ดิ ชัยฏอนในเดือนรอมฎอนมันไม่มีนะ เทวารอเอเลใส่คนนั้นทำตัวเหมือนกับมีอิบลิสชัยฏอนอยู่ไอ้นั่นคือนัฟซู เรามันจะมีนัฟซูละวามามุสนัฟซูมุตตะมาอินนะมันอยู่ในร่างของเราแล้วและง่ายๆว่านิสัยของคนเราที่เราเรียกว่าสันดานนั่นคนเราติดเขาเราติดนิสัยมาตั้งแต่11 เดือนมานั้น พอถึงรอมฎอนเราก็ลากมาเรื่อยๆไงเราไม่เคยชินฮะถึงนี้แหละรายะกับชาบานนั้นเขาบอกเลยให้เราซ้อมเต็มที่เพื่อจะรับรอมฎอน ซึ่งพอมารอมฎอนปั๊บเราไม่ได้สอบเราไม่ได้ ใช่นะครับรู้ในเรื่องอิบาดาตหนสุดท้ายเราพานิสัยนั้นหลากมาเลยในการทำมะเซียดหานั้นแล้วมันติดกับตัวเรามันไม่ใช่ชัยฏอนมันร้ายเราติดถูกชัยฏอนมันไม่ได้พอชัยฏอนนั่นเนี่ยอดีตบอกว่านบีบอกเลยว่าอัลลอฮ์จะให้มาลาอิกาตมาจับมัดลำโซ่มัด เอาไปสัตว์ในกลางทะเลดูเพื่อจะไม่อะไรอ่ะ supaya tiada membinasakan umat Muhammad akan puasanya เพื่อจะไม่ให้มารบกวนพวกเราไงในการจะให้ถือศีลอดเต็มที่นี่คืออัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักมากับบ่าวของพระองค์อุมัตนบีมุฮัมมัดยุคสุดท้ายนี้นั้นนะครับซึ่งเรานั้นต้องดีใจมีความภูมิใจว่าเราจะได้ถึงรอมฎอนแล้วนะครับ จะได้เตรียมตัวกับตัวเองแล้วนะครับสิ่งไหนที่ว่าเรากำลังนะครับจะอยู่ในอิบาดาตนะครับพาตะละกงไรก็ช่วงจะก่อนจะถึงรอมฎอนสักไก่หอมๆเพื่อได้ตอนรับรอมฎอนจะได้มาตะเราะเวห์กับเพื่อนนะครับได้มันจะหัดหยุดนะครับแล้วก็อะไรอ่ะเรามีความยินดีเครื่องไม้บอกว่าเราอยากจะพบกับรอมฎอนอยากจะบวชจริงๆเลยนั่นก็เรียกคนดีว่ามีอีมานอยากจะมีความสมบูรณ์แบบนั้นนะครับตัวของตัวเองนะอัลลอฮฺตะอาลาก็ตอบแทนให้เองถึงไม่ว่าเราว่ารอมฎอนเนี่ยนะครับเราเลือดประจำเดือนยังไม่มาที่แต่เราเตรียมพร้อมตั้งไว้ด้วยโดอาและเราก็ใช้ทำเครื่องไม้ให้ดีที่สุดว่าในการที่จะขอต่ออัลลอฮ์ <coughs> เตรียมพร้อมพาตะละกงไว้ <coughs> สักให้ห้อมเรียบร้อยปั๊บเผื่อจะได้ละหมาดตะเราะเวห์กับเพื่อนเนี่ยตั้งมาเลยพอรอมฎอนมาถึงปั๊บเหลือประจำเดือนมาตอนที่5ตอนนั้นเราก็ได้รับผลบุญชินที่เรามีความต้องการจิตนาตั้งไว้อัลลอฮฺตะอาลาให้พิเศษตรงนั้นเลยหาถึงนั้นวันนี้นั้นเราต้องเตรียมพร้อมให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเรามากที่สุดและให้เรานั้นสุขภาพแข็งแรงเพื่อจะได้พบรอมฎอนอันพิเศษด้วยนะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเรามุสลิมบาลายบ้านวังหรือกวนต่อแห่งนี้ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับว่าเช้านะครับว่าอาทิตย์ที่9นะครับทุกครั้งนั้นให้เราทุกคนมีอีมานอะไรที่ว่าเป็นเรื่องอามันอิบาดาตนะครับขออัลลอฮฺตะอาลาโปรดบันดาลฮิดายะห์ให้เราไปปฏิบัติด้วยนะให้เราทุกคนอยู่ในอีมานมากๆด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีชะบานวะบัลลิกนารอมฎอนวะบัลลิกนารอมฎอนวะบัลลิกนารอมฎอนซุบฮานะกัลลอฮ์บิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลลอฮุ
ครูนั่นชื่อแรม